สวัสดีค่ะ ชาว ราศีเมถุนนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมถุนเนาะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนเนาะ เปิดมาได้ไพ่2ดาบเลยนะ ไพ่2ดาบนี้เป็นไพ่ที่บอกเลยว่า ไม่ยุ่งไม่แคร์ไม่สนไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่แล้วก็ไม่นะเป็นไพ่ของการปฏิเสธเนาะ มีไพ่ดาบขึ้นมา3ใบเลยโอ้โห4ใบเลยโอเคในช่วงนี้นะคะบางครั้งมันอาจจะหมายถึงว่าเราเองต้องพยายามที่แบบ อยู่กับความคิดของตัวเองนะคะพยายามอยู่กับความคิดของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะเคลียร์ หรือ ทำอะไรให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันไม่ชัวร์อะไรที่มันไม่แน่นอนไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีมันเหมือนกับว่าเราคือใช้คำว่าอยู่กับตัวเองเนี่ยคุณได้ไพ่ The Fool มาอีกนะอยู่กับตัวเองให้เยอะๆนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจคือเวลาที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องหยุด อันนี้ไพ่ของการหยุดหยุดพักหยุดคิดได้หมดแล้วก็ใช้สติเยอะๆนะคะสิ่งที่สำคัญคือการที่เราแบบ ต้องพยายามที่จะแบบ โต้กลับก็ได้นะ ต้องมีความกล้ามากยิ่งขึ้นตัวนี้เป็นไพ่ที่บอกเรื่องของความกล้ากล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกก็จะเป็นลักษณะนั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับคุณพยายามที่จะหลีกเลี่ยงคือเขาเรียกอะไรไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรกับใครไม่ค่อยชอบให้มีปัญหากับใครถ้าพูดงั้นนะคะไม่อยากมีปัญหากับใคร อะไรทำได้ก็ทำอะไรผ่านได้ก็ผ่านก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่มันเหมือนกับว่า คือการที่เรายิ่งยิ่งนิ่งยิ่งอยู่เฉยยิ่งไม่ตอบโต้เนี่ยนะคะมันยิ่งทำให้เราเหมือนกับลำบาก มันก็รู้สึกมันถูกกดดันเขาเรียกอะไรคล้ายๆกับคนที่ ถูกบูลลี่อ่ะ หรือบูลลี่เราทำอะไรแล้วเราแบบปล่อยผ่านไม่สนใจอะไรเงี้ยแทนที่คนพวกนั้นก็จะหยุดเขาไม่หยุด เขาก็จะทำหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม นึกออกไหมมันเหมือนกับว่าเรากลายเป็นคนอ่อนแออ่อนแอแล้วจะถูกรังแกได้ง่ายๆก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะนั่นคือลักษณะไพ่เหมือนกับว่า บางทีเนี่ยนะคะคุณเองต้องควรที่จะกล้าบ้างนะไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่บอกเรื่องของความกล้า กล้าอะไรกล้าเสี่ยง กล้าเผชิญหน้ากล้าที่จะทำอะไรก็ตามนะคะที่แบบว่า ไม่ต้องไปสนใจหรือใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นไพ่ที่บอก ในเรื่องของ การแสดงออกทางด้านความคิดด้วยนะคืออย่างที่บอกเนี่ยว่าเวลาที่คุณนิ่งๆแล้วคุณไม่ตอบโต้อะไรใครเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เรายิ่งโดนยิ่งกลายเป็นแผล ทำให้คนรังแกง่ายๆนั่นเองนั่นแหละนะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานเนี่ยนะคะคือเขาเคยทำยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นเหมือนกับวิธีการปฏิบัติ มีใครที่เขาปฏิบัติยังไงกับเราเขาก็จะปฏิบัติกับเราอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่คิดที่จะทำอะไรหรือไม่ตอบโต้อะไรกลับไปเนี่ยนะคะ หรือเราอาจจะรู้สึกว่าตอบโต้ไปก็ไม่มีประโยชน์นึกออกไหมบางคนแบบพูดไปก็เท่านั้นเนี่ย ไพ่7เหรียญน่ะนะเถียงกับมันไปก็เท่านั้นทะเลาะกับมันไปก็เท่านั้นใช่ไหมไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะท้ายที่สุดแล้วคือเราก็เลยมาฝักใฝ่ในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบเรามากกว่า หาเงินดีกว่าซึ่งก็ดีนะคะจริงๆแล้ววิธีการนี้ก็ดี แต่บางครั้งเนี่ยคือมันก็ต้องมีบ้างที่แบบว่าต้อง defense ตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัว เนี่ยอาจจะเป็นการพยายามที่จะแบบ อย่าให้มันล้ำเส้นนึกออกไหมคะโอเคแหละเราบอกว่าเราไม่ตอบโต้ใครก็จริงนะแต่ว่าอย่าให้เขาแบบให้มันมากเกินไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าขอบเขตของกฎหมายมันก็มีอยู่ นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นการป้องกันตัวในลักษณะหนึ่งนะบางครั้งเราเลือกที่จะไม่สนใจไม่แยแสได้นะคะแต่ว่าก็ต้องไม่ให้เขาล้ำเส้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็แน่นอนละประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งกับคนอื่นมันคงจะมีมาเรื่อยๆนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะส่วนหนึ่งก็มันเป็นเรื่องของความอิจฉาริษยาความแบบ เหม็นขี้หน้า <laughs> คนเราเป็นอย่างนั้นนะ บางคนก็เกลียดขี้หน้ากันแบบไม่มีเหตุผลก็มีนะหรือความที่คิดว่าเราดีกว่าเขาอะไรประมาณนั้น หรือเราประสบความสำเร็จ มากกว่าอะไรเงี้ยแม้โชคดีกว่าป่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนเขาอิจฉาเรานะคะเพราะฉะนั้นส่วนในเรื่องของการงานการเงินถามว่าไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าคุณได้งานมาเรื่อยๆได้เงินมาเรื่อยๆแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนเนี่ยนะคะตรงเนี้ย ทะเลาะขึ้นกับอะไรกับคนเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราแบบแก้ไม่ค่อยได้ก็อย่างที่บอกบางทีคือ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้นะแต่เราเปลี่ยนได้ที่ตัวเราเอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกที่จะไม่ยุ่งไม่สนใจไม่ใส่ใจพวกนั้นได้ทำงานหาตังค์มาดีกว่า ทำงานหาเงินดีกว่านะคะไม่ต้องยุ่งกับมัน <laughs> นะเพียงแต่ว่าอย่าให้มันมาล้ำเส้นเราไง คือการที่ไม่ตอบโต้กับอ่อนแอแบบอันนี้มันต่างกันนะเราไม่ใช่คนที่อ่อนแอไงเนี่ยบางทีคือเราก็รู้แหละว่า เขาเรียกรับสภาวะคือเราไม่แค่ไม่อยากมีเรื่องอะแต่ไอ้คำว่าไม่อยากมีเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าต้องยอมตกเป็นจำเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เนาะบางทีเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้บ้างสักนิดนึงนะคะเรื่องที่ควรยอมก็ควรเรื่องที่ไม่ควรยอมก็ไม่ควรเนาะอย่างนั้นจะดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวพวกนี้มันไม่เลิกอะสังเกตได้เลยอะคนไทยส่วนใหญ่นะบางทีก็ไม่อยากมีปัญหาก็ปล่อยให้คนนั้นแบบให้แบบ เยอะแยะข่าวก็เห็นจะออกใช่ไหมพวก มนุษย์ลุงมนุษย์ป้า <laughs> มนุษย์เด็กมันก็มีนะจริงๆแล้ว <laughs> เด็กน้อยสมัยนี้หาความเกรงใจไม่มีไง นั่นแหละมันก็ล้ำเขาเรียกล้ำสิทธิล้ำเลิกสิทธิอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็คิดว่าเอาเปรียบใช้คำนี้กันนะเอาเปรียบชาวบ้านอะไรประมาณนี้ถ้าคุณยังอยู่เฉยเนี่ยเขาก็ไม่เลิกนะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเราถ้ารู้สึกแต่ถ้าเรารู้สึก ขึ้นมาแบบ โต้แย้งกับเขาบ้างอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเขาไม่ควรล้ำเส้นก็จะลักษณะนั้นนะคะ อันนั้นเป็นยกตัวอย่างเฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานอ่ะการเงินเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่มีปัญหาคนซะเยอะ อาจจะเป็นเรื่องภายในบ้านก็ได้นะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดเราก็ได้อาจจะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดเนาะ ทีนี้สำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆคุณได้ไพ่งานใหม่ไปด้วยเพราะนั้นโอกาสที่ได้ทำงานนะคะที่คุณชอบนะ โอกาสที่คุณจะได้งานค่อนข้างที่จะสูงเลยนะได้งานได้เริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้เพียงแต่ว่า เรา คือเหมือนคุณอาจจะคิดพินิจพิจารณาไปแล้วแปลว่าอะไรกำลังคิดอยู่ว่าจะหางานใหม่ดีไหมจะเปลี่ยนงานดีไหมจะย้ายดีไหมอะไรประมาณนั้นอยากจะย้ายประมาณนั้นแต่ก็กลัวนึกออกไหมแต่จริงๆคุณได้โอกาสที่ดีนะในการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยจะนำมาซึ่งความสำเร็จ นะคะแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็จริงแล้วคือมันก็เหมือนกับเป็นการสนับสนุนให้เราเปลี่ยนหรือให้เราได้ทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกอยากจะทำ นะคะโอกาสและจังหวะมันจะเข้ามาหาเราบางครั้งสิ่งที่สำคัญคือว่าเวลาที่จังหวะ มันเข้ามาโอกาสมันเข้ามาคุณต้อง กล้าพอที่จะคว้ามันด้วยนะ บางคนมีโอกาสที่ได้แบบโอ้ยเนี่ยมีข้อเสนอดีๆอ่ะมีงานใหม่เขาเรียกมาอย่างเงี้ยกลัว ก็จะคิดเยอะเนี่ยนี่คิดเยอะด้วยนะไพ่คิดเยอะ นะคะรู้สึกกังวลใจเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดเยอะเพราะบางครั้งมันแน่นอนว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเราจะกลัวและกังวลเราก็ไม่แน่ใจว่า ไปแล้วมันจะดีหรือเปล่าไปแล้วมันจะได้เงินเยอะไหมทำงานดีไหมนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะสารพัดปัญหาจริงๆลักษณะไพ่บอกเลยไปแล้วดีกว่า นะคะ ไปแล้วดีกว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ เรามีความชำนาญอยู่แล้วเนี่ยอันนี้จะดี นะคะไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไม่คุ้มหรอกเพราะท้ายที่สุดแล้วนี่คือความสามารถมันจะเป็นตัวที่บ่งบอก นะคะว่าคุณจะได้มากหรือได้น้อยที่ใหม่ที่คุณจะไปเนี่ยเขาดูที่ความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นถ้าความสามารถเรายิ่งเยอะนะ ผลตอบแทนก็จะได้สูงตามไปด้วยนะอันนี้ลักษณะไพ่ตัวนี้เป็นตัวที่บอกนะความสามารถเยอะยิ่งเยอะยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะนะตัวเนี้ย นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลคือเรากังวลไงว่าไปแล้วมันได้ไม่คุ้มเสียอะไรเงี้ยกลัวจะไม่ได้ตังค์ ย้ายเปลี่ยนที่แล้วเขาไม่ให้เงินอะไรประมาณนั้น <laughs> นะมันไม่ธรรมดานะเรื่องการเปลี่ยนแปลงแต่เอาเป็นว่าโอกาสดีก็ให้คว้าไว้จะดีกว่านะคะทีนี้มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าในช่วงนี้นะมีไพ่ครอบครัวขึ้นมาแค่ใบเดียวเอง <laughs> ไม่ค่อยมีนะเพราะนั้นก็อาจจะมาถึงช่วงนี้ถ้าเป็นคนโสดคือไม่ค่อยสุงสิงไม่ค่อยยุ่งอะไรนะคือนานๆกลับบ้านทีรู้สึกไหมว่ากลับบ้านไปแล้วก็เสียแต่เงินแล้ว <laughs> นะก็บางทีก็เข้าใจนะบางคนก็อาจจะ รู้สึกไหมว่าอยู่ตัวคนเดียวจะมีความรู้สึกสบายใจกว่านี่ตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ยบางคนนี่ออกจากบ้านมาแล้วไม่ค่อยกลับนะ ไม่ค่อยได้กลับ ยกเว้นช่วงเทศกาลน่ะ วันหยุดเทศกาลเนี่ยถึงได้กลับนอกนั้นก็ จะไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะก็จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่ามันเหมือนชีวิตต้อง ดิ้นรนนะเนาะบางคนก็รู้สึกว่า บ้านบางคนก็อาจจะบ้านไกลก็ได้นะต้องเดินทางไกลอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่สะดวกเงี้ยก็นานๆกลับทีก็พออะไรประมาณนั้นเนาะแต่ว่าถ้าเรื่องของความรักนี่คือแบบ ไม่ค่อยขึ้นน่ะยังไงก่อนนะก็ ไม่ค่อยขึ้นนะแต่เหมือนกับเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะคือคุณเป็นคนที่ มีดวงในเรื่องของการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเดินทางไปโน่นไปนี่ไปนั่นซะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเจอคนเนี่ยเยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าในเรื่องความรักอาจจะ ไม่เจอคนที่ยัง เขาเรียกอะไรอะ ยังไม่ถึงขั้นของความรู้สึกอะนะแต่ว่ามีการปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของงานมากกว่า นะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคาดหวังว่าจะได้เจอหรือจะอยากแต่งงานอะไรประมาณเนี้ยมันก็ถามว่ามีโอกาสไหมมันก็มีโอกาสเนาะไม่ใช่ว่าจะถึงไม่มีซะทีเดียวแต่ว่า มันจะต้องมาจากเขาเรียกอะไรอะคนที่ อยู่ในสายงานเดียวกันอย่างเงี้ยมีโอกาสเจอลักษณะนั้นมากกว่านะคะแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์บางครั้งเนี่ยคือไพ่ตัวนี้มันจะข้อเสียที่ว่าเราเวลาที่เราชอบใครเราก็จะ เป็นฝ่ายพยายามหรือทุ่มเทให้กับเขานะสำหรับไพ่ตัวนี้ นะคะแต่มันไม่ค่อยสำเร็จมันก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใจให้เลยอย่างเงี้ย คุณก็ต้องคิด นะต้องตรึกตรองให้ดีว่าบางทีทุ่มเทไปมันก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะประสบความสำเร็จ ขนาดนั้นคือเหมือนกับว่าณตอนนี้ถ้าคุณเจอนะต้องบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวคุณจะได้เจอแหละนะคะคนที่คุณรู้สึกอยากจะอยู่ด้วยอะไรแบบนั้นแต่ว่า เขายังไม่เปิดใจให้ต้องบอกไว้ก่อนนะเหมือนกับว่าเขาอาจจะ เคย อกหักแล้วคุณมาก่อนก็ได้นะเขาก็ยังไม่เปิดใจให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยขึ้นไพ่ใบนี้มาแปลว่าคุณต้องพยายามทุ่มเทให้กับเขา นะจนกว่าเขาจะเปิดใจซึ่งก็ไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่าแต่ว่ามีโอกาสเจอนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยมีโอกาสเจอคนที่ชอบคนที่อยากอยู่ด้วยแต่เขายังไม่เปิดใจให้ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะสำหรับใครที่แต่งงานแล้วในช่วงนี้นะช่วงนี้ก็ อาจจะเขาเรียกอะไรอะ ช่วงนี้ถ้าเป็นที่บ้านนี่คือ เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่บ้านก็ได้ <laughs> จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกเวลาไพ่เดินทางมันขึ้นเนี่ย ไปโน่นไปนี่มานั่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไม่ติดที่ใช้คำนี้ค่ะอยู่ไม่ติดที่นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องความสัมพันธ์ที่บ้านเนี่ยบางทีเขาก็ อยากจะให้คุณแบบ อยู่บ้านบ้างจริงๆอะถามว่ามีปัญหาเรื่องมือที่3ในนี้อาจจะไม่ถึงขั้นไม่มีนะส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการงานนะคะแล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดต่อ งานบ่อยๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้นอนอยู่ที่บ้านนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนถึงว่าเราเองก็ต้องรู้จักที่จะแบบอยู่ให้ติดบ้านบ้างพักผ่อนบ้างอะไรประมาณนั้นมันอาจจะหมายถึงเราทำงานหนักก็ได้นะทำงานหนัก แล้วก็ พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ปฏิสัมพันธ์ภายในบ้านไม่ค่อยมีกับคนภายในบ้านไม่ค่อยมี ทำงานหาเงินอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามีปัญหาไหมก็คงไม่ถึงขนาดมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่ นะเหมือนกับต่างคนต่างทำหน้าที่อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น <laughs> มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเหมือนกับทุกคนก็โฟกัสในเรื่องของการหาเงินซะเยอะเนี่ย มันอาจจะให้เราอาจจะรู้สึกกังวลเรื่องสตุ้งสตังในช่วงนี้เรื่องรายได้ก็ได้ในช่วงนี้นะคะก็เลยโฟกัสในเรื่องการทำงานมากกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ภายในบ้านไม่ค่อยมีก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันหยุดหรือเทศกาลเนี่ยก็ควรที่จะอยู่ที่บ้านบ้าง นะคะควรที่จะพักผ่อนบ้างจริงๆแล้วเนี่ยอีกหนึ่งความหมายก็คือแปลว่าคือคุณอาจจะเครียดจนเกินไปนะคะก็แน่นอนว่าเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจมันอาจจะกดดันเราอยู่แต่ว่าการพักผ่อนก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะใช้เวลาในการอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยจะดีกว่าเนาะคือบางทีมันอาจจะทำให้ ความกังวลหรือความหนักใจมันเหมือนกับเป็นการจุดพักใจอ่ะคือเวลาที่ครอบครัวเนี่ยเหมือนกับ เขาเรียกฮีลใจคุณน่ะ อะไรประมาณนั้นนะคะเหมือนกับว่า สิ่งที่เราพยายามทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะเพราะในเรื่องปัญหาในความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เนาะแต่ปฏิสัมพันธ์ภายในบ้านก็ไม่ค่อยมีด้วยเช่นเดียวกัน นะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ